หมายนี้มันสวยจังเลย ลองตกกระสูบสิ จะมีตัวไหม น้ำตื้นๆนะ เงียบกริบ ดู ไม่เห็นอะไรกัดลูกปลาเลย จะมีตัวไหม เออ ดูว่าไม่มีว่ะ มีอยู่ มีอยู่ วิ่งคู่กัน 3-4 ตัวเลย กระสูบด้วย แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กๆ ประมาณไซส์